สำหรับคลิปนี้มีบัตรการีน่าแจกอยู่ในคลิปนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะ แล้วไปดูกันเลยครับผม วันนี้ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นุนินะ สำหรับวันนี้ ก็เป็นวันที่ 16 นะครับ หวยออกใครๆหลายคนก็อาจจะสมหวังแล้วก็มีผิดหวังบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มหา skin ปืน M1014 Green Flame Drago นะ เข้ามาที่หน้า Lucky Royal นะครับผม นี่เลยครับ skin ปืน EVO ใหม่ M1014 Green Flame Drago นะ เป็น skin ปืนมังกรนะครับผม ตอนนี้เวล1ก็ยังเป็นแบบ skin ปืนอ่อนๆกากๆอยู่นะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผม เราเลือกของ 2 ชิ้นนะครับที่เราไม่ต้องการนะ เดี๋ยวเลือกเป็นนี่เลยครับ แล้วก็ ท่าของเพนกวินนะ กดยืนยันครับผม ไปนะครับ เอาออกไป 2 นะ จัดเลยครับ หมุนครั้งแรก 9 เพชรนะ มา ถ้าออก 9 เพชรนี่ ของจริง ปั๊มเรียบร้อยครับผม เปิดไปเลย ได้มา 3 อันนะครับสำหรับกรงเล็บมังกรเอาไว้อัพเลเวลนะ29 เพชรครับผม จัดมา มาไหม ขอเลย ขอเลย โอ้โห เป็นตัวสุ่ม skin ปืนนะครับผม กดตกลงไป 49 เพชร ครั้งที่ 3 จัดมา ต้องออกแล้วล่ะ ปั๊บ อ้าว เยเค ออกเสย M1014 Green Flame Drago ในประมาณสักไม่ถึง 100 เพชรนะ ก็กดตกลงครับผม แม่ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ออกง่ายเหลือเกินนะ เพื่อนๆท่านใดออกครั้งที่เท่าไหร่นะ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม และกิจกรรมนี้นะครับก็เหลือเวลาอีก 22 วันนะ เพื่อนๆท่านใดอยากวัดดวงนะครับ ก็มาหมุนกันได้นะครับ ในที่ skin ปืน EVO M1014 Green Flame Drago นะครับ ไปเราไปดู skin ปืนกันเลยนะครับผม เข้ามาที่อัปเกรดปืนนะ นี่ครับ damage 1 อัตราการยิง 1 ความเร็ว reload -2 นะครับสำหรับ skin ปืนเลเวล1นะ สำหรับหินนะครับ ซื้อเป็นอันก็อันละ10เพชรนะครับผมง่ายๆเลยนะ แต่ว่าก็มีกล่องนะครับสำหรับการสุ่มหินเลื่อนขั้นนะครับผมก็ถ้าเลเวล7นี่ บอกได้คำเดียวว่า เหมือนหน้าไม้นะ ชักไม่เหมือนปืนเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับผมเหมือนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ เราเอาปืนเลเวล1นี่ ถือไปก่อนเลยแล้วกัน แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยถนัดเล่นลูกซองสักเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเอาไปเล่นในโหมดฟรีสไตล์ก็พอนะ เพราะว่าไปหัดยิงด้วยนะครับ แล้วไปกันเลยครับผม และทั้งหมดนี้ก็เป็นการเอาปืน M1014 Green Flame Drago นะครับลงไปเล่นในโหมดฟรีสไตล์มานะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมผมว่ามัน reload ช้าไปหน่อยนะครับผมประมาณ 7-8 วิเลยนะครับต่อการ reload 1ครั้งนะมันก็จะยิงไม่ทันเขาเอานะแต่ว่าถ้าอัพ stat เต็มนี่ผมว่าน่าจะดีอยู่นะ เพราะว่าผมเอาไปเล่นแค่เลเวล1นะครับผม และเพื่อนๆก็อาจจะเห็นบัตรการีน่าที่อยู่ในคลิปแล้วนะครับผมใครตาไวก็ได้ไปนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้บัตรการีน่าอีกนะก็ติดตาม stream นะครับแจกบัตรมีเกือบทุกสัปดาห์นะครับแล้วเจอกันนะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย